สวัสดีครับท่านผู้ชม สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก คลิปนี้ ขอนำท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี มาชมไม้ดอกไม้ประดับ ที่ถือว่า ในขณะนี้มาอันดับหนึ่ง ในประเทศไทย และต่างประเทศก็นิยมชมชอบนะครับ นั่นคือ นะครับเจ้าโชคเก้าชั้น หรือว่าหน้างัวใหม่ด่างนะครับ วันนี้นำท่านผู้ชมมาดูพัฒนาการ ของไม้ดอกไม้ประดับ นะครับ ตัวนี้ ซึ่ง ที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ก็คือเป็นลูกของ เจ้าโชคเก้าชั้นด่างเหลือง นะครับด่างเหลืองสวยๆ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีด่างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีชมพูสีดำสีส้มสีขาวสีเหลืองนะครับผสมผสานกันไปสวยงาม ทำให้ไม้ พันธุ์นี้นะครับประเภทนี้ นะครับขณะนี้ในประเทศไทยขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่ง นะครับ ต่างประเทศต่างชาตินิยมชมชอบแล้วก็ นะครับนิยมนำ นิยมนำ นำเข้านะครับนำออก ว่ากันอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นนะครับโชคเก้าชั้นด่าง เหลือง ซึ่งด่างเหลือง นะครับ เป็นลายลายเป็นฉลับฉลับ เป็นต้นที่สวยงามอีกต้นหนึ่ง นะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกัน ความงดงามของไม้ดอกไม้ประดับสีสันตรงนี้ นะครับ ซึ่งเป็น ไม้ที่ ต้นนี้นะครับน่าจะ ประมาณ เดือนเมษายน นะครับเดือนเมษายนของ ก่อนเดือนเมษายนนะครับ น่าจะเป็น มกรา กุมภา ประมาณนี้จำไม่ได้นะครับ ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นต้นใหญ่เป็นต้นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับกำลังสมบูรณ์ สิ่งสำคัญที่บอกว่ากำลังเป็นต้นแม่พันธุ์ก็คือเขากำลัง นะครับ ให้ฝักเรียบร้อยนะครับให้ฝักเรียบร้อย อ่าเนี่ยนะครับฝักของเขา เตรียมผสมเท่านั้นเอง จะผสมในฝักเดียวกันหรือจะผสมกับ พันธุ์อื่นนะครับก็กำลัง พิจารณากันอยู่ในขณะนี้นะครับ สวยงามจริงๆครับโดยเฉพาะใบของเขา นะครับเนี่ยใต้ใบ ใต้ใบของเขานะครับ สวยๆ สองใบนี้จะสวยมากนะครับ จะลายสวย ด่าง นะครับ ด่างเหลืองฉลับ สวยจริงๆครับผม ใบนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เต็มตานะครับ นี่ใบที่สองนะครับ ที่เป็นน่าจะเป็นใบล่าสุด นะครับ ใบล่าสุด โชคเก้าชั้นด่างเหลือง เข้าระดับนำเข้าประกวดได้นะครับ เสียอย่างเดียวนะครับ ใบ ก่อน นั้น โดนแมลงนะครับ โดนแมลงโดน น้ำฝนฉ่ำหนัก โดนแมลงเจาะกัดทำให้แหว่งทำให้ขาด นะครับ แต่ใบอื่นก็ถือว่าองค์ประกอบครบนะครับ มีบางส่วนที่ มีรู น่าจะโดนหอย หอยทากกัดนะครับ รากของเขาก็สวยสวยท่านผู้ชมนะครับนี่ โอ้ รากออกเป็นสี เหลืองเหลืองส้มๆนะครับ นี่คือรากของเขา นะครับ คิดว่า อีกประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับ น่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนกระถาง เนื่องจากว่าเขาใหญ่ เขากำลังเริ่มใหญ่เต็มที่แล้วนะครับนี่ เปลี่ยนกระถางให้รากเขาได้เดินมากกว่านี้นะครับ นี่คือลูกๆหลานๆของเขานะครับ ส่วนหนึ่ง อ่า ออกเหลืองๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ โชคเก้าชั้นด่างเหลือง สวย นะครับด่าง ไม่รู้จะการันตียังไงนะครับ ส่วนกระถางที่สองนะครับ กระถางนี้ก็ นำมาจากการแยกหน่อ การ เขาเรียกว่าอะไร การ หั่นโคน แยกหน่อนะครับ แยกกอออกมาจากต้นแม่ นะครับ ขณะนี้ก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ ต้นนี้เป็นลายฉลับ ใบของเขาก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง เป็นลายฉลับนะครับ มีสีชมพูประปรายนะครับ มีสีชมพูประปราย มีสีแดง นิดๆนะครับ สีชมพูประปราย นะครับ ใบนี้ก็สวยใช้ได้นะครับเนี่ย ใบของเขา ราก ก็มีฝักแล้วสามฝักนะครับ น่าจะเอา ฝักที่อยู่ใกล้เคียงกันผสมกันลองดูนะครับ ลูกออกมาเขาจะเป็นอย่างไร นะครับ สวยๆนะครับตรงนี้ นี่คืออีกต้นหนึ่งอีกกระถางหนึ่ง ซึ่งกระถางนี้ นะครับ เป็นกระถางที่เรียกว่า น่าจะ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนความกว้างของปากกระถาง นะครับ ก็ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ทรงคุณค่า นะครับ กระถางนี้กระถางเล็กกว่า แต่ใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่เร็วกว่านะครับ สวยๆตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่คือนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับอันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่กำลังแรงแล้วแรงจัดนะครับ ราคามูลค่าไปถึงดวงจันทร์เรียบร้อยนะครับ ต่างประเทศให้ความสนใจอย่างมากในการพัฒนาสายพันธุ์ นะครับ หลายประเทศ เข้ามา จับจ่ายใช้สอยเพื่อนำไปพัฒนาสายพันธุ์ของตนเอง ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ที่ ที่เก่งกาจนะครับ หลายๆสวนนะครับที่ เรียกว่าพัฒนาสายพันธุ์ได้สีสัน สีแดงนะครับ สีชมพูจัดจ้าน หลากหลาย นี่คือความงดงามของนะครับ โชคเก้าชั้น ฝากให้ผู้ชมนะครับ ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ